สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ผงปรุงรส ไก่นะคะ แบบไม่ใส่ผงชูรสนะคะ สูตรคีโตค่ะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนประกอบ อัตราส่วนจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ก็มีเกลือชมพู 2 ช้อนโต๊ะ ผงกระเทียม 2 ช้อนโต๊ะ ผงหอมแดง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อกไก่ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ 1 ช้อนชา รากผักชี 2 ช้อนชาค่ะ เอ้ย รากผักชี 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่น 2 ช้อนชานะคะ ไปทำกันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่มีผงชูรสนะคะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาส่วนประกอบทั้งหมดไปผสมรวมกันนะคะ นี่นะคะก็ไก่เราก็หั่นบางๆ หั่นบางๆเสร็จเราก็มาเรียงใส่หม้อ ทอดไร้น้ำมันเนี่ยค่ะ ก็เหมือนหม้ออบอะค่ะ แล้วเราก็ปิด ตั้งไฟที่100นะคะ 100 องศา แล้วก็ตั้งไปที่1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้ไก่อย่างนี้ค่ะ พอเรา แห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่น นี่เราไม่ต้องไปตากแดดให้เสียเวลานะคะ ทำ ง่ายๆค่ะ แต่อันนี้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ เราลอกหนังออกไม่เอาหนังค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาใส่ถ้วยกัน นี่ค่ะ เราก็จะได้ ผงไก่ของเรานะคะ หอมมากค่ะ ขนาดยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามารออีกอันหนึ่ง มาปั่นแล้วก็ เดี๋ยวไปคั่วในกระทะนะคะ เพื่อไล่ความชื้นเขาค่ะ อันนี้เราก็ใส่ทุกอย่างรวมไปกันนะคะ แล้วเราจะมาปั่นเมื่อกี้หม้อปั่นเมื่อกี้มันเล็กไปเราใช้อันนี้ค่ะ เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ กดปั่นให้เขาเข้ากันเลย เขย่านะคะ เขย่าค่ะ เขาจะได้เข้ากัน ตักใส่เลย ทำเสร็จแล้วก็จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ได้ผงปรุงรส คีโตแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่ขวดแยมนะคะ เราก็ใส่ได้ รสชาติเหมือนรสดีเลยค่ะ รสดีพวกรสดีไก่อะไรพวกนี้ค่ะ รสชาติแบบเดียวกันเลย แต่เพียงแต่ว่าของเราไม่ได้ใส่สาร กันวัตถุกันเสียแล้วก็ ผงชูรสนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาแล้วก็แน่นเลยเห็นไหมคะ นี่ก็เป็น ขวดที่เราเก็บไว้ค่ะ เป็นพวกขวดแยมอะไรพวกนี้ค่ะ ไก่ผงก็ทำง่ายๆนะคะ หม้ออบลมร้อนก็ทำได้ เราไม่ต้องไปตากแดด เป็นวันให้เสียเวลาค่ะ อบ1 ชั่วโมงค่ะ เสียดายของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ผงหอมแดงก็คือเอาหอมแดงอะค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ไปอบ แล้วก็มาปั่นเหมือนกันกับไก่เนี่ยค่ะ ทำแบบเดียวกับไก่เลยค่ะ อบให้แห้ง ผงกระเทียมก็เหมือนกันค่ะ ผงรากผักชีก็เหมือนกัน ทำแบบเดียวกับ ทำไก่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้3กระปุกเลย 1 2 3กระปุกใหญ่ อันนี้ที่เราซื้อเขามานะคะ ที่เราซื้อเขามากระปุกแค่นี้ค่ะ190 บาท นี่ค่ะ เราก็ทำตามนี้เลย ส่วนประกอบของเราก็ไม่มีพวก ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรส ไม่มีวัตถุกันเสียของเราก็เหมือนกันค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผงปรุงรสสูตรคีโตนะคะ ผงปรุงรสไก่ค่ะ